นิทานเรื่องพระธุดงค์กับเสือสมิง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่ชายขอบของป่าดงพญาเย็น มีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ ชาวบ้านดำรงชีวิตอย่างสงบสุข แต่ในพื้นที่นี้กลับมีชายคนหนึ่งที่เป็นที่หวาดกลัวของผู้คน เขามีนามว่าขุนเดช ขุนเดชเป็นนักล่าสัตว์ที่มีฝีมือเก่งกาจ แต่แทนที่จะล่าเพื่อยังชีพ เขากลับล่าเพื่อความสนุกและความโลภ เขาล่ากวาง ล่าช้าง ล่าเสือ แม้แต่คนเดินป่าที่ผ่านมาก็ถูกเขาปล้นและฆ่าโดยไม่ลังเล
ข้าไม่กลัวใครไม่ว่าจะเสือหรือคน
เขามักกล่าวอวดอ้างกับพรรคพวก ความโหดร้ายของขุนเดชทำให้เขามีศัตรูมากขึ้น จนวันหนึ่งเขาได้ข่าวว่าในป่าลึกมีเสือสมิงครองอาณาเขต เป็นปีศาจเสือที่กินคนและมีเวทมนต์สูงส่ง
มันก็แค่เสือตัวหนึ่ง ข้าจะล่ามันเอง
ขุนเดชหัวเราะก่อนจะเดินเข้าไปในป่าพร้อมกับธนูและมีดล่าสัตว์ ขุนเดชเดินเข้าป่าลึกพร้อมพรรคพวก จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่ง เขาพบกับเสือสมิงตัวใหญ่ขนดำสนิท ดวงตาเรืองแสงเป็นประกายสีเหลือง ขุนเดชยิงธนูใส่เสือ แต่ลูกธนูทั้งหมดไม่อาจทำอันตรายมันได้ เสือคำรามก้องป่าก่อนจะพูดขึ้นด้วยเสียงทุ้มต่ำ มนุษย์เอ๋ย เจ้าคิดจะฆ่าข้าแล้วจะได้เป็นเจ้าป่ากระนั้นหรือ ชีวิตของเจ้าเต็มไปด้วยบาปกรรม ข้าจะให้เจ้ารู้ถึงความทุกข์ที่แท้จริง ทันใดนั้นสายลมแรงพัดโหมกระหน่ำ ขุนเดชรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งร้อนแรงแล่นเข้าสู่ร่างกาย เขาทรุดลงกับพื้น ความเจ็บปวดแล่นผ่านทั่วร่าง รุ่งเช้าเมื่อเขาฟื้นขึ้นมา เขาพบว่าร่างกายของเขาเปลี่ยนไป มือกลายเป็นอุ้งเท้า ผิวหนังกลายเป็นขนสีน้ำตาลแดง ดวงตากลายเป็นสีเหลือง เขากลายเป็นเสือสมิง ขุนเดชกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวแต่ไม่มีใครช่วยเขา พรรคพวกของเขาหายไปหมดทิ้งให้เขาต้องเผ